เรามาสรุปเซตที่หนึ่งกันสักนิดนึงครับก็เป็นทางฝั่งของฮุนไดนะครับสามารถเอาชนะไฮพาร์ไปได้ในเซตแรกนะครับยี่สิบห้าต่อสิบแปดซึ่งเกมในนัดนี้นะครับในเซตเนี้ยในเซตแรกก็ต้องบอกว่าเป็นทางฝั่งฮุนไดเนี่ยดูกลมกล่อมลงตัวกว่ามากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของจังหวะนะครับการตีจังหวะความหลากหลายในการเล่นนะครับเราจะเห็นว่าทางฝั่งของไฮพาร์ทเนี่ยเขาจะหนักไปทางนิโคโลวานะบีหลังของเขานะครับก็คือตัวบัลแกเรียของเขานะครับคือตีดีนะครับเพื่อนๆแต่ว่าเขาอาจจะเน้นไปทางนิโคโรวากับคังโซวีมากไปสักนิดนึงนะครับเล่นบอลยาวเยอะไปนิดนึงนะครับทำให้ทางฝั่งของไฮโยจินนะครับ middle block ของเรารวมถึงดายอนและคนอื่นๆเนี่ยสามารถจับทางได้นะครับส่วนทางฝั่งของฮุนไดครับในเซตแรกนะครับค่อนข้างที่จะมีความหลากหลายพอสมควรนะครับไม่ว่าจะเป็นการโจมตีของน้องสองการโจมตีของไฮโยจินนะครับจียุนและโมมาครับสามเมตรหลังสามเมตรกลางหัวเสาบอลเร็วเนี่ยค่อนข้างที่จะมีประสิทธิภาพพอสมควรนะครับสำหรับในเซตแรกนะครับก็ถือว่าความกลมกล่อมครับเป็นทางฝั่งของทางฮุนไดเนี่ยทำได้กลมกล่อมและลงตัวมากกว่าในเซตแรกจริงๆนะครับแล้วก็ในเรื่องของสถิติในเซตแรกนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางฝั่งฮุนไดเนี่ยก็ดูดีเลยนะนะครับดูดีกว่าเลยนะครับก็จังหวะการโจมตีเนี่ยอาจจะเป็นรองนะไฮพาสโจมตีสิบห้าฮุนไดโจมตีสิบสองนะครับแต่ว่าการเสิร์ฟ ace ครับฮุนไดเสิร์ฟ ace ไปสองนะครับบล็อกไปสี่นะครับในขณะที่ฝั่งไฮพาสเนี่ยไม่ได้มีเสิร์ฟ ace กับการบล็อกเลยนะครับรวมถึงครับในเรื่องของความผิดพลาดครับฝั่งไฮพาสเนี่ยผิดพลาดไปถึงเจ็ดนะส่วนทางด้านของฮุนไดเนี่ยผิดพลาดไปแค่สามเท่านั้นนะครับก็ต้องบอกว่าในเซตแรกเนี่ยเป็นทางฝั่งของฮุนไดเฮลสเตท ที่ดูดีพอสมควรสรุปกันในเซตที่สองสักนิดนึงครับว่าเป็นอย่างไรนะครับซึ่งแน่นอนว่าเอาชนะไปได้นะยี่สิบห้าต่อสิบห้านะครับเซตนี้ค่อนข้างที่จะดูดีเลยครับสำหรับทางด้านของฮุนไดนะ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการเล่น ไม่ว่าจะเป็นจังหวะการเข้าทำนะครับดูมีความรู้ใจกันครับนี่ครับคือโครงสร้างของทีมฮุนไดเนี่ยเปลี่ยนไม่เยอะ นะครับในฤดูกาลนี้เนี่ยจังหวะการเข้าทำเนี่ยก็เลยดูมีการสอดรับกันที่ดีนะไม่ว่าจะเป็นจังหวะบอลแทรกของน้องสองนะครับจังหวะการเล่นของโมมาที่ตอนนี้ต้องบอกว่ามาครบเครื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นการหยอดไม่ว่าจะเป็นการตีหนักๆนะครับสามารถที่จะโฟล์ไปกับเกมได้ดีเลยนะครับแล้วจุดเด่นที่สำคัญ ของทางฝั่งของฮุนไดนะครับที่มีมาตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับเซตที่สองเนี่ยก็ทำออกมาได้ดีนะนั่นก็คือเรื่องของการบล็อกและการเล่นบอลเร็วนะครับพโยจินกับทางด้านของลีดายอนเนี่ยก็ถือว่าทำผลงานได้เป็นอย่างดีเลยนะครับก็ใช้ได้นะโอกว่าจังหวะการเล่นของฮุนไดเนี่ยดูกลมกล่อมลงตัวมากขึ้นเรื่อยๆครับส่วนไฮพาสในเซตที่สองยังคงแก้ไขสถานการณ์ได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับการเนี่ยการโจมตีส่วนใหญ่เนี่ยครับจะเน้นไปทางฝั่งของ ให้นิโคโรวาเล่นนะครับแล้วก็การแก้เกมของทางฮุนไดเนี่ยเหมือนจะแก้เกมมาจับนิโคโรวาซะเป็นหลักใหญ่ด้วยนะครับทำให้ทางฝั่งของไฮพาร์ทเนี่ยโจมตีค่อนข้างที่จะยากนิดนึงนะครับแล้วก็ในเรื่องของการรับบอลแรกครับดูจะมีปัญหาเล็กๆเหมือนกันนะครับสำหรับไฮพาร์ทนะสถิติครับในเซตที่สองออกมานะครับเป็นทางฝั่งของฮุนไดโจมตีไปสิบเอ็ดไฮพาร์ทโจมตีไปได้สิบแต้มนะครับฮุนไดสิบเอ็ดแต้มไฮพาร์ทสิบแต้มนะครับแล้วก็เสิร์ฟเอสครับยังคงเป็นฮุนไดครับเสิร์ฟเอสไปสามไฮพาร์ทเสิร์ฟเอสไปหนึ่งนะครับเกมบล็อกครับทางฝั่งของฮุนไดครับบล็อกไปสี่ไฮพาร์ทบล็อกไปสองนะครับแล้วก็ความผิดพลาดเนี่ยฮุนไดผิดพลาดเองแค่สองนะครับทางฝั่งของไฮพาร์ทผิดพลาดเองถึงเจ็ดครับก็ เป็นรองทางฝั่งของฮุนได อยู่พอสมควรเลยในเซตที่สองนะครับอ่ะเซตที่สองก็คงจะประมาณนี้กันแล้วกันนะ สรุปเซตที่สามครับเป็นทางฝั่งของฮุนไดครับก็พ่ายแพ้กับไฮพาร์ทไปนะครับยี่สิบต่อยี่สิบห้านะครับไฮพาร์ทเซตนี้ดูดีครับ ทำได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวะการเล่นนะแล้วก็ดูมีความหลากหลายมากขึ้นนะครับส่วนทางฝั่งฮุนไดเองเนี่ย เกมเกมนี้ครับเซตนี้นะเซตที่สามนะครับดูจะตีติดบล็อกเยอะไปสักนิดนึง นะครับก็เลยทำให้ทางฝั่งของไฮพาร์ทนะครับดูดีขึ้นมานะจริงๆแต้มมันก็เบียดกันมาตั้งแต่ช่วงแรกๆแล้วเลยครับแต่มันกลายเป็นว่าพอแต้มมันเบียดกันสูสีมากๆกลายเป็นว่าฮุนไดแซงไม่ได้ครับเพื่อนๆเป็นไฮพาร์ทแซงไปเรื่อยๆครับสุดท้ายก็กลายเป็นทางฝั่งของ ไฮพาร์ทครับ เอาชนะไปได้ในเซตนี้ครับต้องลุยกันต่อในเซตต่อไปครับเซตที่สี่ครับดุเดือดเลือดพล่านกันเลยทีเดียวนะ ส่วนในเรื่องของสถิติครับในเซตที่สามนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นทางฝั่งของไฮพาร์ทก็ดูดีมากๆเลยนะครับในเรื่องของเกมบล็อกนะ เกมบล็อกไฮพาร์ทนะครับบล็อกไปสามนะครับส่วนทางฮุนไดเนี่ยบล็อกไปเพียงแค่ หนึ่งเท่านั้นนะครับการเสิร์ฟเอสครับฝั่งไฮพาร์ทเสิร์ฟเอสไปหนึ่งครับฮุนไดเสิร์ฟเอสไปหนึ่งการโจมตีครับฮุนไดโจมตีสิบหก ไฮพาร์ทโจมตีสิบห้านะครับคะแนนเนาะ ฮุนไดสิบหกแต้มไฮพาร์ทก็สิบห้าแต้มนะครับส่วนในเรื่องของ การทำผิดพลาดครับโอ้ฮุนไดพลาดเยอะครับฮุนไดพลาดไปหกนะส่วนไฮพาร์ทเนี่ยพลาดไปสองนะครับเพื่อนๆอ่ะก็คงจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับมามาสรุปสถิติรายบุคคลหลังเกมกันสักนิดนึง นะครับสถิติรายบุคคลหลังเกมกันสักนิดนึงนะครับโมม่าครับทำไปสิบเก้าแต้มนะ จียุนทำไปสิบห้าแต้มนะครับพโยจินทำไปสิบสี่แต้มครับดายอนนะครับทำไปสิบสองแต้มนะครับน้องสองวิภวีสีทองครับทำไปสิบเอ็ดแต้มนะครับแล้วก็ไปเจาะที่น้องสองวันนี้นะครับอัตราการโจมตีนะครับสำเร็จนะครับน้องสองเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบสองจุ จุดสามหนึ่ง นะครับซึ่งโอ้โหเยอะนะเพื่อนๆดูจากตรงนี้นะครับเยอะมากๆเลยนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมมากๆครับทั้งสองนะครับเกมรับเนี่ย ยังคงเป็นหัวใจ นะครับของทางฝั่งฮุนไดเหมือนเดิมนะครับการเล่นเกมรับของทั้งสองยังคงพึ่งพาได้ยังคงไว้ใจได้เหมือนเดิมนะครับก็โดยรวมแล้วครับก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไร นะครับสำหรับทางด้านของน้องสองวิภาวีสีทองของเรานะครับแมตช์หน้าครับในรอบรองชนะเลิศโอกาสที่จะเจอทางฝั่งเลสปาร์คก็ต้องบอกว่าสูง นะครับเดี๋ยวก็มารอดูกันครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับในการเจอทางด้านของเลสปาร์คนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมที่ต้องบอกว่าหนักหน่วงและรุนแรงจริงๆนะครับในการเจอเลสปาร์คถ้าเข้าไปเจอกันจริงๆนะครับเพื่อนๆอ่ะก็คงจะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับทีนี้ครับเรามาดูคอมเมนต์ของแฟนฮุนไดกันสักนิดนึงครับว่าพวกเขาคิดเห็นอย่างไรกันบ้างนะครับอาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายนะครับเพื่อนๆเพราะว่าแอดเนี่ยลงไลฟ์ปุ๊บก็อัดในเรื่องของคอมเมนต์ให้เพื่อนๆเลยนะครับไปดูที่คอมเมนต์แรกครับเขาบอกว่ายินดีด้วยสำหรับชัยชนะคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าจียุนเนี่ยใจเย็นและมั่นใจเป็นอนาคตที่ดีเลยและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวิภาวีกับโมมาเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมพวกเขาคือคนสำคัญนักกีฬาทุกคนทำได้ดีมากๆและคอมเมนต์ต่อไปนะครับเขาบอกว่ามันเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยวันนี้พวกเราสามารถชนะได้แบบยอดเยี่ยมสดใสอะไรประมาณนี้นะและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าเกมรับวิภาวีเนี่ยยังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมและคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าจียุนทำได้ยอดเยี่ยมคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าฮุนไดเนี่ยดูมีการผสมผสานที่ลงตัวมากๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าวันนี้เนี่ยพวกเราเนี่ยทำได้ดีจริงๆคอมเมนต์ต่อไปครับเขาบอกว่าทุกคนช่วยกันเล่นพวกเรามีความหลากหลายมากๆในการโจมตีและนี่ก็เป็นคอมเมนต์ของแฟนๆฮุนไดที่อกนำมาฝากเพื่อนๆนะครับซึ่งอาจจะต้องบอกเพื่อนๆว่าอาจจะไม่ได้เยอะแยะมากมายอะไรนะครับแต่พวกเขาก็ชื่นชมนะน้องสองบอกมีเกมรับที่ดีนะแล้วก็ชื่นชมบรรดานักกีฬาคนอื่นๆด้วยนะครับว่าช่วย กันเล่นได้ดีมากๆนะครับรวมถึงก็ชื่นชมจียุนมาด้วยนะวันนี้จียุนก็ถือว่าทำผลงานใช้ได้นะครับผมมองว่าจียุนเองวันนี้ทำคะแนนเยอะพอสมควรเลยทำไปสิบห้าแต้มนะครับส่วนโมม่ายังคง เป็นตัวหลักในการทำแต้มเหมือนเดิมสิบเก้าแต้มนะครับส่วนน้องสองของเราสิบเอ็ดแต้มนะครับแต่ว่าในเรื่องของการเล่นเกมรับเนี่ยดีมากๆและอัตราการโจมตีครับ สี่สิบสองจุดสามเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอัตราความสำเร็จเนี่ยถือว่าเยอะมากๆครับก็เป็นวันที่ดีของทางด้านของฮุนไดครับเดี๋ยวรอบต่อไปเจอใครก็พร้อมเจอแล้วครับแบบนี้นะครับฟอร์มดีมากๆฮุนไดนะตอนนี้นะครับโอเคก็คงจะประมาณนี้แล้วกันนะครับเพื่อนๆคนไหนก็ยังไม่ได้กดไลค์กด subscribe กระดิ่งสามารถกดให้กันเพื่อเป็นกำลังใจให้กันได้นะครับเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไปที่ใต้คลิปได้เลยนะครับแต่ต้องคอมเมนต์ด้วยความสุภาพนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเชิญครับบ๊ายบายสวัสดีครับ